ตอนนี้คุณลุงบุญมียังอยู่วิมานท่านเท้ามาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวรรค์ชั้นที่หกซึ่งมีชื่อว่าปรนิมมิตวสวัสดีนะคะ
ครับ
สวรรค์ชั้นนี้คุณลุงขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยเห็นภาพว่าคุณลุงเคยเกิดที่สวรรค์ชั้นนี้บ้างไหมมีสักกี่ชาติคะ
มีครับ
หลายชาติไหมคะ
หลายชาติครับ
หลายชาติเป็นร้อยหรือเป็นพัน
เป็นพัน
เป็นพันนะคะ
ครับ
ขอดูซิว่าคะคุณลุงทำความดีอะไรจึงได้มาเกิดที่สวรรค์ชั้นนี้ได้
ที่มาเกิดสวรรค์ชั้นนี้ผมเคยปฏิบัติศีล ให้ทาน แล้วก็ภาวนา
แล้วตอนปลูกกุฏิอยู่สวรรค์ชั้นนี้ป่ะ
อยู่ครับ
ปลูกกุฏิอะนะคะอ่า
ครับปกติปลูกศาลาช่วยท่านอาจารย์
นี่ก็มี อ่า
หาปัจจัย
อ่าก็ช่วยในเรื่องนี้นะคะสวรรค์ชั้นนี้นี่ต้องได้ฌานถึงฌานสี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนตายก็ไม่ได้เข้าฌานตายก็มาเป็นเทวดาชั้นนี้ได้เอาละกราบลาท่านเท้ามาลัยนะคะท่านเท้ามาลัยนี่หรือพญามาราธิราชในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระชนชีพอยู่นะคะแต่หน้าท่านสวยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ สวยครับ
ตอนนี้ท่านเป็นเท้ามาลัยแล้วนะคะท่านเคยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ของหลวงพ่อก็เป็นญาติกับเรานะคะ
ครับ
ไปสวรรค์ชั้นที่ชื่อว่านิมมานรดีค่ะ วิมานท่านท่านเท้านิมมานรดี ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเห็นวิมานท่านไหมคะ
เห็นกับ
เห็นวิมานท่านเป็นไงองค์นี้
ตรงนี้ไม่มานสันออกสีทองเนาะ
ทองทองใสนะ
ครับ
อ่าเออหัวท่านที่เป็นเจ้าของวิมานนะคะ
อยู่ครับอยู่ครับ
สวยไหมคะ
สวยครับ
รูปร่างบางหน่อยนะ
ครับ
เนื้อท่าน ใสดีนะคะ
ครับ
องค์นี้ท่านเคยเป็นญาติกับเราถามที่ท่านเคยเป็นญาติกับเราเปล่า
ท่านยิ้มครับ
อ่าถ้ายิ้มนี่แสดงว่าเขายอมรับนะคะอ่าแล้วกราบท่านนะคะ
ครับครับครับ ครับ
ขอดูภาพคุณลุงนึกถึงพระพุทธเจ้าคุณลุงเคยเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้บ้างไหมมีสักกี่ชาติคะ
มีครับ
มีหลายชาติไหมคะ
หลายชาติครับ
หลายชาตินะคะขอดูถอยหลังสักหน่อยสิคะว่าทำความดีอะไรคะถึงได้มาเป็นเทวดาชั้นนี้ได้ ขอให้ภาพปรากฏชัดๆสักชาติที่เด่นๆ
ปฏิบัติศีลภาวนา แล้วก็ทำบุญให้ทาน
อืม ตอนภาวนาในมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างคะ
ตอนภาวนาผมก็ได้แต่ว่า ได้แบบในฌานโลกี
ทาโลกีนะคะ
ครับ
ได้อภิญญาบ้างไหม ขอดูภาพเลย เคยได้อภิญญาบ้างหรือเปล่า
ได้หน่อยผมก็หมดอายุ
เออ อ๋อได้หน่อยหนึ่งแต่ก็ต้องได้อภิญญาแล้วนะคะ
ครับ
เพราะนั้นต้องเคยได้อภิญญาสมาบัติแล้วเวลาตายอ๋อหมดอายุซะก่อน
ครับ
เลยไม่ได้เข้าฌานตายละ
ครับ
มาเป็นเทวดาชั้นนี้ได้นะคะสำหรับสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเนี่ยโดยเฉพาะนะคะต้องมีทานมีการรักษาศีลเจริญภาวนาและได้ฌาน อย่างที่คุณลุงได้ฌานโลกีนะคะและได้อภิญญาสมาบัตินะคะเวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายก็มาเป็นเทวดาชั้นนี้ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยดูซิว่าสวรรค์ชั้นนี้กว้างมากไหม
ฮะ กว้างครับ
กว้างมากนะคะ
ครับ
สวรรค์นี่ดูที่ว่าเป็นชั้นเหมือนพรหมหรือว่าเป็นสภาพเป็นแดนกว้างๆทั่วไป
เป็นแดนกว้างกว้าง
เป็นแดนกว้างๆนะคะแต่ส่วนพรหมก็เป็นชั้นชั้นจริงๆนะคะอ่า
ครับครับ
ต่อไปสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะ ขอบารมีพระพุทธเจ้าขอบารมีท่านพ่อท่านแม่ช่วยพาไปที่สวรรค์ชั้นดุสิตวิมานหลวงปู่ปานเนี่ย
โอ้ถึงแล้วครับ
ถึงเป็นไงวิมานท่านใหญ่นะ
ใหญ่ สวย
นะคะ
ครับ
สวยมากนะคะ
สวยมากครับ
หลวงปู่ปานคุณลุงรู้จักไหมคะ
รู้ครับ
รู้จักนะคะท่านอยู่ในวิมานหรือว่าออกมารับ
ออกมารับที่หน้าประตูครับ
โอ้ยออกมารับหน้าประตูเลยเหรอคะเข้าไปกราบที่พระบาทท่าน
ครับ กราบแล้วครับ
หลวงปู่ปานแต่งองค์ไงคะ
แต่งองค์เป็นพรหม
แต่ว่า
แล้วก็มือลูบ
แต่งตัวแบบพรหมเหรอคะ
ลูบ กับลูบหัวแล้วก็มาลูบหลังผม
อ่า แต่งชุดสีอะไรคะ เครื่องทรงชุดสีอะไร
เครื่องทรง สีเทวดา
สีเทวดาสีอะไรขาว
ขาวครับ
ขาวนะเป็นประกายนะ
ครับ
สวยนะคะ
ครับ
อ่า หลวงปู่ปานเนี่ยท่านมีความดีมากในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์คนแรกของหลวงพ่อนะคะ
ครับ
ความรู้ของพระพุทธเจ้าหลวงปู่ปานท่านนำมาถ่ายทอดหลวงพ่อหลวงพ่อก็นำมาถ่ายทอดเราอีกทีนะคะ
ครับ
เรากราบก็นึกถึงบุญคุณของท่านนะคะ
ครับ
และขอบารมีท่านช่วย เอ่อกราบทูลถามหลวงปู่ปานที่ค่ะว่าหลวงปู่ปานจะไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเลยหรือว่า จะกลับมาเกิดในเป็นคนธรรมดาอีก
ท่านบอกไปเป็นพระโพธิสัตว์
ไปเป็นพระพุทธเจ้าเลย
ครับ
อ่าเป็นพระพุทธเจ้าเลยไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วบารมีท่านเต็มนะคะ
ครับ
เอาละกราบนมัสการท่านขอพรท่านช่วยให้คุณลุงไปพระนิพพานชาตินี้นะคะ
ครับ
แล้วขอคำสอนอีกสักนิดหนึ่งสั้นๆว่าหลวงปู่ท่านจะรับสั่งอะไรกับคุณลุงบ้างไหมคะ จะพูดอะไรคุณลุงบ้างหรือเปล่า
พูด
ว่าไงคะ
ท่านบอกว่า ให้ทำใจให้เข้มแข็ง
อ่า
ให้ปฏิบัติให้ดี
อ่า
ให้ศีลบริสุทธิ์
อ่า บอกอย่างที่ทำอย่างถ้าทำกำลังใจอย่างวันนี้ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับท่านหัวเราะ
หัวเราะเหรอคะอ่าใช้ได้ใช้ได้นะคะสำหรับสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ยังมีอีกวิมานหนึ่งค่ะคือวิมานสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรคุณลุงเคยได้ยินชื่อไหมคะ
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินชื่อนะขอบารมีพระพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่พาไปที่วิมานท่าน ถึงอย่างคะ
ถึงแล้วครับ
เป็นไงก็วิมานท่าน
อ๋อวิมานท่านก็สวย
สวย
ครับ
สวยกว่าหลวงปู่ปานนะ
อืมสวยพอๆกันแหละ
สวยพอกันนะคะ
ครับ
รัศมีจะสว่างมากนะ
ใช่ใช่รัศมีสว่างกว่า
อ่าสว่างกว่านะคะเพราะท่านจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนหลวงปู่นะคะ
อ๋อ
ก่อนหลวงปู่ปานเอ่อองค์เห็นองค์ท่านไหมคะ
เห็นครับ
เข้าไปกราบท่านเลย รูปร่างท่านเป็นไงคะ
รูปร่างปานกลางครับ
ปานกลางนะขาวไหม
ขาว
สวยนะ
ครับ
ท่าทางจะยิ้มเหมือนมีเมตตาเป็นปกติไหม
ครับครับครับ
อ่า รัศมีสีแสงขององค์ท่านเป็นไง
โอ้สว่าง
สว่างหลายสีไหม
ครับ
อ่าหลายสีนะคะกราบนมัสการท่านนะคะ
ครับ
สำหรับสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านที่จะมาอยู่ได้ต้องเป็นท่านที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าบารมีเต็มนะคะ และก็ท่านที่ปรารถนาเป็น
ครับ
บิดามารดาของพระพุทธเจ้านะคะ และก็ท่านที่เป็น พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันถึงพระอนาคามีถ้าอยากจะอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยก็อยู่ได้สวรรค์ชั้นนี้พระอินทร์ท่านเกรงใจถือเป็นผู้ใหญ่นะคะ
ครับ
เอาละกราบนมัสการลาท่าน ต่อไปสวรรค์ชั้นยามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงท่านพ่อท่านแม่ขอพรท่านช่วยพาไปสวรรค์ชั้นยามา ไปวิมานท่านท้าวยามาซึ่งเป็นหัวหน้าของเทวดาชั้นนี้ ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
ยังไงเห็นท่านท้าวยามาไหมคะ
เห็นครับ
รูปร่างท่านเป็นไงคะ
รูปร่างท่านโตหน่อย
อ่าถูกต้องนะโตหน่อยนะคะ
ครับ
อ่าสูงใหญ่นะคะ
ครับ
องค์ท่านสวยนะ
สวยครับ
วิมานใหญ่นะคะ
ใหญ่
องค์นี้ท่านเคยเป็นพ่อหลวงพ่อนะคะ
ครับ
เราก็เรียกท่านปู่เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
อ่ากราบนมัสการถามท่านท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วหรือยังคะ
เป็นพระโพธิสัตว์แล้ว
เป็นพระอริยเจ้าไม่ใช่เป็นพระอริยเจ้า
อ๋อเป็นแล้วครับ
เป็นแล้วนะคะ
ครับครับครับ
ถ้าเคยเป็นพระโพธิสัตว์แล้วคือเคยปรารถนาพุทธภูมิเหรอคะ ท่านเคยไหม
เคยครับท่านบอกเคย
เคยแล้วตอนนี้ท่านลาแล้ว
ครับ
ลาแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าลาแล้วเป็นพระอริยเจ้าถามท่านจะลงมาเกิดอีกไหมหรือไปพระนิพพานเลย
ไม่มาท่านโบกมือไม่มา
ไม่มาแล้วนะคะไม่มาเกิดแล้วไปพระนิพพานเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
เนี่ยจะเห็นว่าเทวดาก็ตามพรหมก็ตามท่านมุ่งไปนิพพานกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่มีใครเขาลงมาเลยอ๋อ เราก็ต้องรีบไปมั่งนะคะ
ครับ
สวรรค์ชั้นยามาคุณลุงขอท่านท้าวยามาช่วยเห็นภาพสิคะสวรรค์ชั้นนี้เขาเงียบเงียบหรือว่ามีการร้องรำทำเพลง
ชั้นนี้อย่างเงียบหน่อย
เงียบนะถูกต้องนะเงียบนะไม่ใช่เงียบเพราะอะไรเขาสวดมนต์เขาภาวนา
ใช่ครับ
อ่าคุณลุงขอบารมีพระพุทธเจ้าขอดูภาพว่าคุณลุงบุญมีเนี่ยเคยมาเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้บ้างไหม มีมีสักกี่ชาติคะ
มีครับ
หลายชาติไหมคะ
ก็ประมาณในเราเป็นพัน
เป็นพันชาตินะคะ
ครับ
ขอดูภาพสิคะคุณลุงทำความดีอะไรจึงมาเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นยามาได้
ชาตินี้เคย ทำบุญให้ทานภาวนาและช่วยนายทางศาสนาก่อสร้าง
สวดมนต์เก่งนะ
ครับ
เห็นคุณลุงนุ่งขาวแต่ขาวสวดมนต์หรือเปล่า
เกิดครับ
อ่า สวรรค์ชั้นนี้พวกสวดมนต์นะคะสวดมนต์เก่งๆนะคะพวกสวดมนต์นี่ก็นึกถึงพระพุทธคุณใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ท่านที่ภาวนาเข้าขั้นอุปจารสมาธิก็มาอยู่ที่นี่ได้นะคะ
ครับ
เอาละกราบลาท่านท้าวยามานะคะ
ครับ
ต่อไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ดาวดึงส์เป็นที่ประทับของท่านที่เป็นผู้ปกครองสวรรค์ทั้งหมดก็คือพระอินทร์นะคะเรามุ่งไปบรรดุกำพลศิลาอาสน์จำได้ไหมคะ
ครับ
จำได้ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
อ่าเรามาบ่อยๆท่านปู่อยู่เปล่าคะ
อยู่ครับ
เข้าไปกราบท่านที่เท้า และกราบบนตักเลยอ่าตอนนี้ท่านปู่ทรงชุดสีอะไรคะ
ชุด
ชุดสีอะไรคะ
ชุดเทวดาครับ
นั่นแหละค่ะสีอะไร
สีขาว
สีขาวนะคะแล้วท่านย่าคะ
ท่านเจ้าก็สีขาว
สีขาวนะคะกราบกราบที่เท้าท่านนะกราบบนตักท่านสวยนะ
ครับ สวยครับ
สวยไม่แก่นะ
ครับ
ไม่แก่สถานที่นี้เป็นที่กว้างๆทั่วๆไปนะคะแท่นที่ประทับของท่านปู่
ใช่
เรียกว่าบรรดุกำพลศิลาอาสน์ด้านหลังมีต้นไม้ เห็นไหมคะ
ใช่ครับถูกต้อง
อ่า ต้นปาริกชาติ
ครับ
ต้นไม้ธรรมดาหรือไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา
ไม่ใช่ครับ
เป็นอะไร เป็นแก้วหรือเป็นทอง
เป็นแก้วครับ
มีสีหลายสีไหม
ไร้สีครับ
หลายสีนะคะเนี่ยต้นปาริกชาติบุรบานจะหอมทั่วดาวดึงส์นะคะ
อ๋อ
ขอท่านปู่ท่านได้โปรดประกาศเชิญท่านที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณลุงมาก่อนเป็นผู้มีพระคุณ ที่อยู่สวรรค์กับพรหมโลกขออัญเชิญท่านมาประชุมที่นี่ มาอย่างคะ
มาแล้วครับ
เยอะไหมคะ
โอ้เยอะครับ
เยอะนะคะกราบท่านทั้งหมดเลยบนตัก
ครับ
โดยแบ่งกายออกไปแล้วก็กราบ
โอ้กลับให้ทั่วถึง
กราบไม่ทั่วถึงเอาให้ถึง
เยอะจริงๆฮะ
เยอะจริงๆนะคะ
ครับ
ดีใจไหม
โอ้ดีใจมากครับ
ดีใจมากนะคะอ่าพอถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รู้สึกคึกคักนะ
ครับ
ขอดูภาพคุณลุงเคยมาเกิดสวรรค์ชั้นนี้บ้างไหมมีสักกี่ชาติ
มีครับ
เยอะไหมคะ
มีมากครับ
รู้สึกจะมากกว่าเพื่อนไหมคะ
ครับ
สวรรค์ของท่านที่ท่านปู่อยู่นะคะ
ครับ
ถ้าคุณลุงเคยเป็นนางฟ้าป่ะ
ตอนนี้เป็นเทวดาเสียแล้ว
เป็นเทวดาเสียแล้วแล้วที่ส่วนที่เป็นนางฟ้ามีบ้างไหมถ้ามีขอให้มีภาพเกิดขึ้น
มีครับมีครับ
มีอ่ามาเข้าใกล้ๆที่ขอให้เป็นภาพมาใกล้ๆตอนเป็นนางฟ้าเป็นไง
โอ้สวยเหมือนกันครับ
เกิดเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกันกับใคร
เหมือนกับ เทวดา
นางฟ้าเป็นสวยเหมือนเทวดา หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ครับ
ผิวเนื้อเป็นไง
ผิวเนื้อขาวละเอียด
ขาวละเอียดนะ
ครับ
สวยเครื่องประดับอะไรก็สวยนะ
ครับ
ขอดูภาพที่คุณลุงมาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าชั้นเนี้ยคุณลุงทำความดีอะไรคะ
โอ้โหทำความดีมาก
ทำอะไรคะ
ในการปฏิบัตินี่มากที่สุด
อ่า
แล้วก็การทำทาน
ทานมามาก
ครับ
อืม สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมืองหลวงเนี่ยนะคะถ้าคุณลุงอยากไปเที่ยววิมานท่านปู่ไหมคะ
อยากไปครับ
อยากไปนะคะ
ครับ
ที่ที่ที่นี่เป็นบรรดุกำพลศิลาอาสน์แท่นที่ประทับท่านชั่วคราวขออนุญาตท่านปู่สิคะขอชมวิมานท่านท่านอนุญาตไหม
อนุญาตครับอนุญาตครับ
อนุญาตนะคะกราบลาท่านนะคะขอไปชมเวชยันตวิมานวิมานท่านปู่ ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
เป็นไงวิมานท่าน
โอ้ยิ่งสวยใหญ่
ยิ่งสวยใหญ่นะคะ
ครับ
ใหญ่
ใหญ่กว้าง
เป็นอะไรคะทำด้วยอะไร
โอ้โห ทำด้วยแก้วไหลสีเลย
อ่าแก้วหลายสีอ่าแก้วหลายสีนี่เขาเรียกแก้วมณีนะคะแก้วชั้นดีของดาวดึงส์เขา
อ๋อ ครับ
อ่าวิมานท่านปู่สูงใหญ่นะคะ
ครับ
อ่าเวชยันตวิมานจำได้ไหมคะ
ใช่
อ่าต่อไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีสถานที่สำคัญคือเทวสภาที่ประชุมเทวดา
ครับ
ขอท่านแม่ท่านพาไปดูคะ
ถึงแล้วครับ
เป็นไงเทวสภา
เทวสภาก็กว้าง
กว้างนะคะ
ครับ
มีเทวดาประชุมบ้างไหม
มีครับ
มีวันนี้วันพระอ่ะ
โอ้เยอะจริงๆ
อืม วันนี้วันพระเวลาวันพระทีหนึ่งพอเออวันนี้วันพระพอดีนะคะ
ครับ
วันพระทีนี้จะมีเทวดามาประชุมกัน
เป็นลานกว้างโอ้โห
มีหลังคาไหมเทวสภาเนี่ย
มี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 
ยอดแหลมนะคะอ่า
ครับ
นี่ก็เป็นแก้วเหมือนกันแก้วมณีเหมือนกัน
ครับ
เออเวลาประชุมเทวดาเนี่ยนะคะท่านปู่ในฐานะที่ท่านเป็นประมุข ท่านจะนิมนต์พระอริยเจ้านิมนต์พระโพธิสัตว์หรือแม้ท่านปู่เองซึ่งท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วเทศโปรดเทวดา เพื่อไม่ให้ตั้งในความประมาท
ครับ ใช่ครับ
สร้างบุญบารมีต่อนะคะ
ครับ
อ่าเวลาประชุมเทวดาท่านปู่จะอยู่ตรงไหนคะ
ท่านปู่อยู่ตรงกลางครับ
เป็นประธานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า สภาพเยอะเลยเขามีที่นั่งนะเทวดา
มีครับ
อืมแต่งตัวสวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ามีสถานที่ประชุมเทวดารู้จักแล้วนะคะ
ครับ
ต่อไปมีสถานที่รื่นรมคือสระโบกขรณี นางฟ้าเทวดาอะไรมาชอบมาเล่นน้ำ ถึงอย่างคะอยู่ใกล้ๆเป็นไงคะสระโบกขรณี
ถึงครับ สวย
สวยนะคะ
ครับ
มีอะไรบ้าง
มีดอกไม้ รอบเลยครับ
เออมีดอกไม้รอบ
สีต่างๆกันเลย
อ่า ในสระมีน้ำไหม
มีใส เหมือนแก้วครับ
ขออนุญาตท่านอ่าใส่เป็นแก้วขออนุญาตท่านปู่โดดตุ้มลงไปเลย
อืม
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวลึกจม
เดี๋ยวลึกจมแล้วจมหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับ
เห็นตัวคุณลุงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า แล้วเห็นตัวหนูเปล่า
เห็นครับ
หนูลงไปในน้ำก็ลงด้วยเปล่า
ลงครับ
ลงด้วยเหรอ
ครับ
แล้วอีกสองคนน่ะคุณรัชนีคุณเจี๊ยกลงไปด้วยเปล่า
ไป
เขาไปยืนอยู่ข้างบนหรือเขาลงไปข้างล่าง
เขายืนอยู่ข้างๆครับ
เนอะ
ครับ
ใครคนยืนเท้าเอวสองคนเนี่ย
คนอ้วนๆหน่อย
คนอ้วนๆน่ะ
ครับ
ทำไมเขายืนเท้าเอวอ่ะ
ไม่ทราบครับ ยืนดูมะ
เขาแต่งตัวสวยไหม
สวยเหมือนครับ
อ่า แล้วเพื่อนๆคุณลุงมีไหมคะ
มีครับ
นึกที่ว่าใครที่เคยเป็นเพื่อนคุณลุงเคยมาอยู่ดาวดึงส์ตั้งหลายชาติน่ะท่านที่เคยเป็นเพื่อนกันน่ะมีบ้างไหมขอให้ท่านมาให้เห็นหน้าหน่อยดิ หมายอย่างคะ
มาแล้วครับ
เพื่อนคุณลุงเป็นนางฟ้าหรือเป็นเทวดา
เป็นเทวดา
ที่เป็นนางฟ้ามีไหมคะ
มี
อ่ามีนะ
มีมี
ยิ้มไหม
ยิ้มครับ
ยิ้มนะถามที่ทำไมเขาไม่ลงไปเกิดล่ะ
เขาไม่ไปครับ
เขาไม่ไปแล้ว
ครับ
ก็ปล่อยให้เราไปเกิดคนเดียว
<laughs>
ถามที่เขาจะไปพระนิพพานเลยหรือว่ายังจะลงไปเกิดอีก
จะไปนิพพานครับ
อ่าหมายไปนิพพานกันหมดนะเราไม่ไป
ก็บอกว่าผมมีกรรม
กรรมเรื่องอะไรคะถามเขาดูดิ
ต้องไปใช้กรรมอีกก่อน
กรรมอะไรคะ จะได้ใช้ใช้กันใช้หมดหมดไป
ต้องไปสอนเขาอีก
อ่า
โอ
อย่างนี้ไม่ใช่ก้รรมแล้วถือว่าเป็นกรรมดีใช่ไหมคะ
ครับ
ไปสอนวิชานี้กับเขาเหรอคะ
ครับ
คุณลุงขอท่านช่วยนะคะ
ครับ
ลงไปแนะนำกับคนอื่นเขาเพื่อให้พระพุทธศาสนาทรงตัวอยู่นะคะ
ครับ
อ่าท่านทั้งหลายพร้อมที่จะช่วยไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะเอาล่ะขึ้นมาจากสระที่ตัวเปียกไหมคะ
หายเปียกแล้ว
ไม่เปียกแล้วเหรอคะ
ครับ
เอ่อต่อไปไปชมสวนดอกไม้เขาสิคะท่านปู่พานางฟ้ามาเที่ยวเล่นสวนจิตรลดาวันสวนดอกไม้เป็นที่รื่นรม เป็นไง
โอ้โห สวยมากครับ
สวยมากนะ
ครับ
เอ๊ะดอกไม้เหมือนบ้านเราไหม
ไม่ฮะ
เป็นไงคะ
สีมันแวบวับมันเป็นประกายไปหมดเลย
เออสดชื่นนะคะ
ครับ
อ่านี่สวนจิตรลดาวันคะอ่าเวลาเทวดาดีใจเขาทำไงคะ
ดีใจเขาก็ยกมือพนม
โมทนานะคะอ่าก็เห็นเราเขาก็ดีใจใช่ไหมคะอ่าก็ยกมือโมทนาอ้าวขอกลับมาที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ใหม่
ครับ ครับ
กราบท่านปู่ท่านย่าขอท่านได้โปรดเป็นประธาน นะคะขอพระพุทธเจ้าท่านเป็นประธานด้วยช่วยให้คุณลุงเห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าในสวรรค์ทั้งหมดหกชั้นเนี่ยมากี่ชาติแล้วขอให้ภาพปรากฏทั้งหมดเลยพระเจ้าค่ะ
เยอะครับ
เยอะนะคะกับพรหมเป็นไงกันไหนมากกว่ากัน
ครับ ชั้นนี้น้อยกว่า
เอ่อเป็นเทวดาน้อยกว่านะคะอ่า
ครับ
เห็นภาพชัดๆแล้วนะคะที่นี่มีสวรรค์อีกชั้นหนึ่งค่ะ
ครับ
จาตุมหาราชกราบท่านปู่ท่านย่าขอท่านพ่อท่านแม่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธานนะคะลงมาก่อนที่จะถึงพระจุฬามณีครึ่งทาง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชไปวิมานท่านท้าวเวสสุวรรณ ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
เห็นวิมานท่านไหมคะ
เห็นครับ
อ่าวิมานท่านใหญ่ไหม
ใหญ่
และองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่นะท่านยืนว่าท่านเป็นไงคะ
โอ้ ท่านยืนนะรูปร่างสูงใหญ่
อ่าเป็นเจ้าสูงใหญ่นะหน้าตาสวย
ธรรมัดทแมงเลย
อ่าหนุ่มหรือแก่
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
หนุ่มนะคะสวยนะ
ครับ ครับ
ยิ้มไหม
ยิ้มครับ
ยิ้มนะ
ครับ
ถามที่ท่านองค์นี้ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทรงพระชนชีพอยู่ท่านคือพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหมใช่ขอท่านยกมือ
ใช่ครับยกมือเลยครับ
ยกมือเลยนะคะอ่าพระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นพ่อของพระเจ้าชาติศัตรูนะคะ
ครับ ครับ
อ่าท้าวเวสสุวรรณนะเขาปั้นหน้าเป็นยักษ์อ่ะนี่เป็นยักษ์หรือเปล่า
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นนะสวยนะ
ครับ
อ่าเนี่ยท้าวเวสสุวรรณทีนี้มีท้าวมหาราชมีตั้งสี่ทิศเนี่ยเราจะไปทั้งสี่ก็ไม่ก็ไม่ไหวเดี๋ยวเวลาไม่พอนะเวลานี้เห็นพระพุทธเจ้าอยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่
ขอบารมีพระพุทธเจ้าอันนี้เราอาศัยบารมีพระพุทธเจ้านะคะ
ครับ
ตรัสเรียกท้าวมหาราชอีกสามทิศมาให้กราบนมัสการ มาแล้วอย่างคะ
มาแล้วครับ
กี่องค์คะ
มาสี่องค์
ทั้งหมดสี่องค์ยืนหรือนั่งตอนนี้
ยืนครับ
ยืนนะคะแต่งตัวเหมือนกันไหม
ครับ เหมือนครับ
คุณลุงกราบทั้งสี่องค์เลยกราบที่เท้าท่าน สวยไหมแต่งตัวสวยไหม
สวยครับ
ดูเนื้อท่านที่ลักษณะแบบนี้เทวดาหรือพรหม เนื้อใสหรือทึบ
ไม่ทึบครับ
ใสใช่ไหมคะอ่าไม่ทึบใสเนี่ยท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วทั้งหมดนะนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่เอาละกราบนมัสการท่านขอบารมีพระพุทธเจ้า ช่วยเห็นภาพว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชบ้างไหมมีมีสักกี่ชาติ
มีครับมีครับ
หลายชาติไหมคะ
ไม่มากครับ
ไม่มากนะคะเป็นร้อยหรือเป็นพัน
ครับ อยู่ในเราระยะร้อย
ระยะร้อยนะคะขอดูสักชาติหนึ่งสิคะคุณลุงทำความดีอะไรคะจึงมาเป็นเทวดาชั้นนี้ได้ขอดูสภาพตั้งแต่ต้น
ครับ สภาพก็ปฏิบัติศีลภาวนา
นี่แหละอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ให้ทานมีบ้างไหม
มีครับ
อ่าคุณลุงอันทานมาอันดับหนึ่งนะคะอ่า
อ่า
นี่เรารู้ที่มานะคะเอาละกราบลาท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ขอบารมีพระพุทธเจ้าขอบารมีท่านพ่อท่านแม่มาดูเทวดาอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ภาคพื้นดินอยู่ใกล้ๆตัวมนุษย์เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คือภูมิเทวดากับรุกขเทวดา สำหรับภูมิเทวดานั้นขอดูภาพว่าวิมานท่านอยู่ยังไงกับพื้นโลก ขอให้เห็นภาพดูบริเวณวัดท่าซุงก็ได้ค่ะ
อยู่กลางแจ้ง
อยู่กลางแจ้งนะคะ
ครับ
ลอยอยู่หรือไง
ลอยอยู่หน่อยๆครับ
ลอยอยู่หน่อยๆอ่าสูงจากพื้นดินหน่อยๆนะคะ
ครับ
วิมานสวยไหม
ก็สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกันสู้อากาศเทวดาคือสวรรค์ชั้นต่างๆได้ไหม
ครับ ไม่ได
ไม่ได้ลดลงมาหน่อยนะคะ
้ ครับ
อ่า บริเวณวัดท่าซุงนี่มีภูมิเทวดาเยอะไหม
มีหลายแห่งเหมือนกัน
หลายแห่งนะคะ
ครับ
ส่วนที่เป็นพระอริยเจ้ามีบ้างไหม
ไม่เห็นเนี่ยครับ
ดูทางบริเวณตึกกลางน้ำที่มีหรือเปล่า
โอ้โหมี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 
มีใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
พระอริยเจ้าขนาดนิพพานเลยเนี่ยมีไหม
มีครับ
มีนะคะอ่าท่านก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ อยู่ครับ
ยังอยู่นะผู้ชายผู้หญิงคะ
ครับ ผู้ชายครับ
อ่าผู้ชายถูกต้องลูกทราบสูงใหญ่ไหม
ครับ
สูงใหญ่ขาวๆนะ
ครับ
ท้วมนะ
ครับ
อ่าท่านอยู่ใกล้ๆคุณลุงหรือเปล่าเวลาเนี้ย
ใกล้ๆครับ
อะไรใกล้ๆนะอ่าองค์นี้ไปนิพพานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ารูปร่างสวยแต่ว่าท่านก็ยังอยู่ช่วยดูแลดีใจไหมคะ
ครับดีใจครับ
ดีใจนะท่านช่วยควบคุมอยู่นะขอดูภาพสิคะว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นภูมิเทวดาบ้างไหม
เคยครับ
เคยหลายชาติไหมคะ
อืมเป็นร้อยเหมือนกัน
เป็นร้อยเหมือนกันนะคะ
ครับ
คุณลุงทำความดีอะไรคะจึงเป็นภูมิเทวดาได้
อันนี้ ผมมีแต่แต่ปฏิบัติศีลกับให้ทานเท่านั้น
เท่านั้นนะคะ
ครับ
อ่าก็ทำไปตามประเพณีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กำลังใจก็ยังไม่เข้มแข็งนะ
ครับ
อ่าพวกทำบุญตามประเพณีประเภทนี้ก็ยังเป็นเทวดาได้ก็ยังดีใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าภูมิเทวดานี่ที่เขาเรียกพระภูมิเจ้าที่ไงคะคุณลุง
ครับ
เวลาคนเขาสร้างศาลพระภูมินะเขาบูชาเทวดาประเภทนี้นะคะที่อยู่ใกล้ๆตัวเพราะฉะนั้นศาลพระภูมิก็เป็นสถานที่บูชาเทวดา
ครับ
วิมานเทวดาท่านมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีครับ
ท่านไม่ได้ไปอุดอู้ในศาลพระภูมินะ
ใช่ครับ
อ่านี่คนไทยเนี่ยเขารู้จักเทวดาประเภทนี้เขาจึงได้บูชาความดีของเทวดานะคะทีนี้มีเทวดาอีกประเภทหนึ่งมีชื่อว่ารุกขเทวดาค่ะ ขอดูภาพสิคะ ว่ารุกขเทวดาซึ่งอยู่ใกล้ๆมนุษย์เนี่ยมีวิมานอยู่ยังไง
อยู่กับต้นไม้ครับ
อ่าอยู่กับต้นไม้อยู่ยังไงกับต้นไม้คะ
ต้นไม้ใหญ่ๆ
ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะแปะอยู่นะคะ
อยู่ ครับ
ถ้าดูบริเวณวัดท่าสุงสิคะมีรุกขเทวดาเยอะไหม
นี่ครับ
เยอะไหมคะ
มีหลายแห่งครับ
มีหลายแห่งนะคะต้นโพริมน้ำนี่เป็นไง
ครับ ต้นโพธิ์ริมน้ำก็มีครับ
เยอะไหมคะ
ครับ
หลายวิมานเหมือนกันนะ
ครับ
วิมานเป็นไงความผ่องใสกับภูมิเทวดาเปรียบเทียบกัน รุกขเทวดา
เศร้ากว่าเศร้ากว่า
อันนี้จะขาวกว่าหน่อย อันนี้จะใสกว่าหน่อยมั้ง
เศร้ากว่า
เจ้ากว่านะ
ครับ
เอาเฉพาะทั่วๆไปนะคะไม่ได้หมายถึงพระอริยเจ้า
อ๋อ
ส่วนทั่วๆไป รุกขเทวดา
เขาสวยเหมือนกัน
เขาสวยกว่าภูมิเทวดานะคะ
ครับครับครับ
ยกเว้นพระอริยเจ้านะคะ
ครับ
คุณลุงขอดูภาพสิคะ ว่าคุณลุงเคยเกิดเป็นรุกขเทวดาบ้างไหมมีสักกี่ชาติ
มีครับ
หลายชาติไหมคะ
อืมหลายชาติเหมือนกันครับ
หลายชาติเหมือนกันนะคะ
ครับ
ขอดูภาพสิคะทำความดีอะไรคะ ขอให้ภาพปรากฏชัดๆ
อันนี้ให้ทานสวดมนต์
อ่า
ภาวนาภาวนา
ให้ทานสวดมนต์นะมีศีลบ้างไหม
ครับแต่ว่า มีศีลแต่ว่าส่วนน้อย
ส่วนน้อยนะคะอ่าก็ทำความดี
ครับ ครับ
สูงกว่าภูมิเทวดาหน่อยแต่กำลังใจก็ไม่เข้มแข็งเท่า สมัยที่เป็นเทวดาสวรรค์ชั้นต่างๆนะคะ
ครับ
ก็สรุปรวมแล้วคุณลุงเคยเกิดเป็นภูมิเทวดาด้วยรุกขเทวดาด้วยก็หลายชาติเหมือนกันนะคะ
ครับ
รู้จักเทวดาใกล้ๆตัวเราแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เอาละขึ้นไปบรรดุกำพลศิลาอาสน์กราบนมัสการท่านปู่ท่านย่า ขอบารมีท่านช่วยเห็นภาพชัดๆยังมีสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเทปมันอาจจะหมดเราจะมีเวลาเหลือจะไปคือสำนักงานของพญายมราชซึ่งอยู่ในเขตสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชเวลานี้คุณลุงกราบท่านปู่ยังคะ
กลับแล้วครับ
เห็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
ครับ
ทำใจสบายๆขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีท่านปู่ท่านย่าท่านเป็นประธานด้วย ขอท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วยให้คุณลุงเห็นภาพ ตามความเป็นจริงนะคะว่าก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าจะมาเกิดเป็นคนชาตินี้ข้าพระพุทธเจ้ามาจากไหน ขอให้ภาพปรากฏชัดๆตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าค่ะ มีภาพเกิดขึ้นหรือยังคะ
มีครับ
เป็นอะไรมาคะ
เป็นนก
จับจิตพระพุทธเจ้าใหม่ เป็นนกอะไร
โอ้
ดูภาพใหม่ดิคะภาพที่อยู่ใกล้ใกล้ๆตัว
ไม่ใช่นกอะครับ
อะไร
ลิงอ่ะ
ทำไมจะเป็นลิงอ่ะ
เป็นลิงครับเพราะงั้นผมถึงได้ซน
เป็นลิงมันหลายชาติมาแล้วเอาชาติเดียวค่ะคุณลุงถอยหลังชาติเดียว
เออ
ก่อนที่จะมาเกิดเป็นคุณลุงบุญมีชาติเนี้ยมาจากไหนจับพระพุทธเจ้าให้ชัดก่อนให้ดูภาพใหม่ มีภาพเกิดขึ้นใกล้ๆอย่างคะ
ยังครับ
ยังคะเห็นภาพพระพุทธเจ้าไหม ทำใจสบายๆจับภาพท่านปู่ท่านย่าชัด มีภาพเกิดขึ้นหรือยังคะ
มีแล้วครับ
แต่งตัวสวยไหมคะ
สวยครับ
แบบไหนคะ
แบบเทวดา
อ้าวเทวดานั่นน่ะใช่แล้ว เทวดาสวรรค์ชั้นไหนคะ
ท่านดาวดึงส์ครับ
ดาวดึงส์อ่ะเป็นเทวดาไปดูเป็นนกไอ้นกกับลิงนี่มันมาก่อนเพื่อนหรือไงหรือ
มาก่อนครับ
คงจะเกิดเกาะไปมากกว่าเพื่อนมั้ง
มาให้เห็นก่อนนะ
ก็เป็นอันว่าก่อนที่จะมาเป็นคุณลุงบุญมีชาตินี้เป็นเทวดานะ
ไม่ใช่ ครับ
สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ
ครับ
อ่าจำได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ครับ
ไปอยู่กับท่านปู่ใช่ไหมคะ
โอ้ย ใช่ครับ
ไม่เป็นไรตอนหลังจะให้ไปดูชาติสมัยเป็นลิง
โอ้ไม่ไม่เป็นลิงทำไมเหลืองเหลือง
ทำไมอะลิงทองอะ
ข้าง เออเป็นชะนีอ่ะชะนีชะนีโอ้
เคยเกิดเป็นชะนี
ครับ
เออแต่ไม่ใช่ถอยหลังไปหนึ่งชาตินะ
ทำไมใช่ครับ
ไม่ใช่นะอ่า
ครับ
เอาละถอยหลังไปหนึ่งชาติให้คุณลุงก็สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ
ครับ
ทำใจให้สบายสบายอีกทีสิคะ เวลานี้เห็นพระพุทธเจ้าชัดไหม พระองค์ประทับอยู่หรือเปล่า
ชัดครับ
ชัดนะท่านปู่ท่านย่าก็ยังชัดอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่นะคะ ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยให้เห็นภาพตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้นะคะ
ครับ
ขณะนี้คุณลุงมีวิมานอยู่ที่สวรรค์บ้างไหมถ้ามีขอให้ภาพปรากฏ
มีครับ
มีนะคะ
ครับ
มีวิมานตั้งอยู่ที่สวรรค์ด้วยนะคะ
ครับ
แสดงว่าความดีของคุณลุงในขณะนี้มาสวรรค์ได้นะคะ
ครับ
เอาละจับภาพพระพุทธเจ้าใหม่ทำใจสบายๆ เห็นท่านปู่ท่านย่าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่าเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้ามีวิมานอยู่ที่บริเวณของพรหมบ้างไหมถ้ามีขอให้ภาพวิมานปรากฏค่ะ
มีครับ
สวยไหม
สวย
แสดงว่าคุณลุงมีวิมานอยู่ที่สวรรค์ก็มีพรหมก็มีนิพพานก็มี
ครับ
มีสิทธิ์เป็นเทวดามีสิทธิ์เป็นพรหมนะคะ
ครับ
มีสิทธิ์ไปนิพพานคุณลุงจะเลือกไปไหนดีคะ
ผมไปนิพพานแล้ว
ไปนิพพานนะจับจิตพระนิพพานให้แน่นนะคะ
ครับ
ถ้ากราบนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลพระองค์ว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการเกิดอีกต่อไป จะเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ไม่เอา เพราะเป็นมามากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าไม่มีการยั่งยืน
ครับ
นะคะขอไปพระนิพพานชาตินี้เลย ถ้าวันหลังคุณลุงมาดูอีกทีถ้าวิมานที่สวรรค์ก็หายไปพรหมก็หายไปเหลือแต่วิมานที่นิพพานก็เป็นอันว่า ไปนิพพานแน่นะคะเวลานี้คุณลุงมีตั้งสามแห่งนะ
ครับ
นะ
ใช่ครับ
สวรรค์ก็มีพรหมก็มีนิพพานก็มีนะคะ
ครับ
มันก็น่าดีใจว่ามีตั้งหลายแห่ง <laughs> เอาละกราบท่านปู่ท่านย่านะคะ
ครับ
ขอบารมีพระพุทธองค์ช่วยด้วย ไปสำนักงานของพญายมราชดีไหมคะ นะอ๋อพอดีเวลาหมดพอดี
อืม
อ่าเอาละกราบลาท่านท่านปู่ท่านย่า กราบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันวันวันต่อไปครับว่าท่านว่าไงคะ
ท่านพ่อยิ้มยิ้ม
พ่อยิ้มนะคะกราบที่เท้าบอกท่านลูกจักเมื่อยที เอาละค่ะลงมาได้